สวัสดีครับ คุณต้องการน้ำอะไรไหมครับ เอองั้นผมเอาเป็นกาแฟแก้วหนึ่งแล้วกันครับ ว่าแต่จะเอาแก้วสีไหนดีครับ เออคือว่าเออขออภัยครับ โทรศัพท์ ฮัลโหลเพื่อน จะเอาอะไรอ่ะ เอาก๋วยเตี๋ยวเหรอ เอาเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ อ๋อ เส้นใหญ่ โอเคโอเค สั่งกาแฟก่อน แค่นี้นะ โอเค เมื่อกี้คุยโทรศัพท์ครับเพื่อนโทรมา เมื่อกี้เพื่อนโทรมาสั่งก๋วยเตี๋ยวครับ โอเค ไม่เป็นไร แล้วว่าแต่จะเอาแก้วสีไหน คือว่าจะเอาสีโทรโทรศัพท์อีกแล้วฮัลโหลเพื่อน เออจะเอาเส้นอะไรนะ เส้นเล็ก เมื่อกี้บอกใหญ่นะ แค่นี้นะ เออคือว่าจะเอาสี เออ สรุปจะเอาเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ เร็วๆเนี่ย สั่งกาแฟอยู่ เราตกลงจะเอาสีไหนกันแน่ เออ เอามาสีแม่งเงย